นี่จ้าทุกคนมันกะสิโพงแบบนี้แหละ ลิ้นใหม่ก็บ่ได้ยากเลยล้างแบบนี้เอาเลยจ้าไปเก็บหมากลิ้นใหม่มาก่อน <laughs> หลังจากนั้นแล้วเฮาก็
เฮไม่จ้าดอก
Hello สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี พี่น้องซาลาเฮาแล้วก็ เอฟ ซี พี่น้องฝั่งไทยคือเก่าเด้อวันนี้ก็มาพบมาพ้อกับซองซาลาคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ซาลาก็บ่ได้ไปทางใดพี่น้องอยู่เฮือนอยู่ซ่านคือเก่าวันนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายพี่น้องสิมาฝากมาตอน เอฟ ซี ก็คือสิมาเฮ็ดซุปหมากลิ้นใหม่พี่น้องนี่มื้อนี้เฮาก็ เห็นหมากลิ้นใหม่ของเฮามันใหญ่นะพี่น้องเนาะพอดีเฮาก็จอบเบิ่งมันแต่โดนเติบแล้วพี่น้องมื้อวานมื้อซืนก็จอบเบิ่งมันแหละพอดีมื้อนี้เห็นมันใหญ่นี่ ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยพี่น้องนี่หมากลิ้นใหม่ใหญ่ยาวมากเลย สิได้เม็ดหนึ่ง <laughs> เฮาได้หมากลิ้นใหม่มาแล้วพี่น้องเฮาสิเฮ็ดหยังบัดนี้เนาะนอกจากเฮาสิเฮ็ด ซุปหมากลิ้นใหม่นอกจากอื่นแล้วก็เป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาได้หมากลิ้นใหม่มาเฮาก็ต้องเฮ็ดซุปหมากลิ้นใหม่เนาะพี่น้องหรือว่าก้อยลิ้นใหม่นั่นเองเนาะฝั่งไทยเขาสิเอิ้นหมากลิ้นฟ้านะพี่น้องทางบ้านน้องหลากะหรือว่าฝั่งลาวเฮาก็สิเอิ้นหมากลิ้นใหม่เนาะแต่ว่าน้องหลาก็บ่ฮู้เด้ว่าทางภาคเหนือภาคกลางเขาสิเอิ้นจังใดแต่ว่าภาคใต้เฮาก็สิเอิ้นว่าหมากลิ้นใหม่เนาะพี่น้องเนาะหมากลิ้นใหม่ก็เป็น อ่าเป็นหมากที่แบบว่า เวลามันใหญ่จะกินได้พี่น้องแต่ว่ามันแก่กินบ่ได้เด้อแต่ว่าหมากลิ้นใหม่ก็สามารถกินกับป่นปูป่นปลาได้ป่นกบป่นเขียดได้พี่น้องแซ่บแล้วก็กินกับอ่าอย่างแน่นอนได้เนาะพี่น้องแล้วแต่ผู้มักหั้นนะพี่น้องแต่ว่าน้องหลาก็บ่มักกินกับหั้นนะแต่ว่าน้องหลามักกินแบบเฮ็ดซุปเฮ็ดก้อยซังประมาณนี้เนาะพี่น้องรสชาติของมันก็สิออกเป็นแบบขมๆหน่อยนึงพี่น้องขมๆหน่อยนึงแล้วก็แต่ว่ามันแซ่บหั้นนะพี่น้อง สรุปก็คือว่ามันแซ่บนี่แหละ <laughs> ถึงมันสิขมแต่ว่ามันแซ่บหั้นนะเฮาต้องแบบเฮ็ดซุปไม่ใส่ปลาดอกปลาแดกใส่พอพอมาเผ็ดเกลือเป็นนัวเออเกลือบ่ต้องใส่ก็ได้ใส่ข้าวคั่วหยังแล้วก็มีผักหอมอีหยังเนาะพี่น้องอ่ะโอเคก่อนอื่นหมดเฮาก็สิเอาหมากลิ้นใหม่ของเฮานี่ไปจี้ไฟก่อนพี่น้องว่าไป ไปจี้ไฟแล้วไปค้างไฟก่อนนะให้มันอ่อนแล้วก็ให้เปลือกมันออกหั้นนะพี่น้อง ให้เปลือกมันนี่มันออกเบิดแล้วเฮาก็เอาเปลือกมันออกแล้วเอาไปล้างน้ำพี่น้องเอาไปล้างน้ำแล้วก็ไปซอยนะแล้วก็เฮาก็มาเฮ็ดซุปแล้วก็ไปปรุงแล้วแต่มักเลยแล้วปรุงแนวใดก็ได้แล้วแต่ปากเฮามักเนาะพี่น้องมักแนวใดก็ปรุงรสพี่น้องคันมักแบบมันนัวๆก็ใส่น้ำปลาแดกกับอันนั้นกับแป้งนัวหลายๆโลดหั้นนะ <laughs> อ่าโอเคน้องหลาสิพาพี่น้องมาเฮ็ดซุปหมากลิ้นในเนาะพี่น้องมื้อนี้เทนเด่นเด่นอ่าบัดนี้พี่น้องเฮาก็สิมา อันนี้เฮาช่วยข้าวช่วยน้ำแล้วเนาะพี่น้องเฮาก็สิมา จีหมากลิ้นใหม่หรือว่าเฮาสิมาเผาหมากลิ้นใหม่ใส่ไฟของเฮาเนาะพี่น้องแบบนี้แหละ นี่ หมากลิ้นไม้ของเฮามันยาวหลายมันใหญ่หลายเฮาก็เอามาตัดกลางมาเลยพี่น้องตัดเครื่องกลางแล้วก็มาปิ้งไฟจังซี่เนาะพี่น้อง มาปิ้งให้มันสุกๆเฮาก็เฮ็ดไฟสิค่อยๆนะพี่น้องไฟอ่อนเด้อพี่น้องไฟแห้งโพดมันสิไหม้หั่นนะมันไหม้แล้วมันบ่สุกกินก็ขมได้พี่น้องคันเฮาเฮ็ดแบบนี้นะเฮาคอยข้างคอยย่างให้มันโพงออกมาเองหั้นนะพี่น้องแบบว่า ยางมันออกยางขมมันนะมันมันออกไปแล้วพี่น้องเฮาก็เวลาเฮากินมันจังบ่ขมปานใดเนาะพี่น้องเนาะสูตรนี้ก็คือสูตรน้องหลาเคยเฮ็ดเคยประสบการณ์มาแล้วรู้สึกว่ากินบ่ขมเนาะพี่น้องก็เลยแจกสูตรให้ เอฟ ซี เบิ่งว่าซ่านไผสิเฮ็ดซุปหมากลิ้นไม้เอาตามน้องหลาเลยก็ได้พี่น้องรับรองว่าบ่ขมปานใดและก็แซ่บเนาะพี่น้องติดตามต่อไปเลยว่าสิเป็นจังไดเนาะบัดนี้ นี่จ้าทุกคนมันก็สิโพงแบบนี้เลยเนาะทุกคนเนาะนี่พี่น้องคันว่าโพงแบบนี้แล้วก็คือว่ามันโอเคแล้วเด้อจ้านี่มันเริ่มโพงแล้วเนาะ นี่ แบบว่ามันโพงจังซี่เฮาก็ค่อยอันนี้บัดนั้นเฮาก็ล้างออกแบบเอาเปลือกมันออกนะพี่น้องแล้วเฮาก็ซอยแต่ข้างในมันเนาะมันจังสิแซ่บมันนุ่มได้พี่น้องเวลาเฮาปิ้งจังซี่นะ มันนุ่มๆได้หั่นเดี๋ยวน้องหลาสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อมื้อนี้ก็บ่มีหยังกินนอกจากซุปหมากลิ้นไม้จ้ะทุกคนนี่ซุปหมากลิ้นไม้บ้านเฮาพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อมื้อแลงพี่น้องจ๋า นี่ทุกคนเฮาจี้แล้วเฮาเฝ้าแล้วนี่มันก็ประมาณนี้แล้วเนาะนี่มันสุกแล้วจ้ามันอ่อนจังซี่เลยเวลามันสุกมันก็โพงเป็นแบบนี้เบิดเฮาก็สิเอาน้ำไปล้างแล้วก็เอาในมันนี่ไปกินนี่ สุดยอดหอมมากเลยทุกคนไปเตรียมเอาน้ำไปล้างก่อน ใส่น้ำจ้าแล้วเฮาก็สิล้างจ้ะทุกคน ล้างหมากลิ้นไม้ก็บ่ได้ยากเลยล้างแบบนี้เอาเลยจ้า นี่ทุกคน โอ้มันคือสิแก่แล้วเนาะดาเนาะ
อืม
ขูดขูดเอาเปลือกมันออกเบิดพี่น้อง นี่เลย ผู้ใดที่ยังเฮ็ดซุปหมากลิ้นไม้บ่เป็นก็เอาสูตรน้องหลาไปเฮ็ดเลยเด้อ นี่มันแข็งวันนี้มันแบบเฮาจีบ่สุกนี่ เราก็ตัดออก ล้างทำความสะอาดทุกคนจะให้เปลือกมันออกเบิด
มันบ่แจ้ง มันมั่ว
เฮาก็เอาอันนี้หลังจากเฮาจี้แล้วเนาะเฮาก็มาเอาเปลือกมันออกทุกคนมาขูดเปลือกมันออกเบิดเลย ตัวมันใหม่มันซังเนี่ยนะทุกคน อันนี้ตัวมันคมหันตัวตัวเปลือกมันนะมันคมคันอยู่ในมันบ่ได้คมไหน มันก็พอดีกินเนาะนี่นะ
อืม
มันก็แซ่บอยู่ ตาพี่น้อง ยังทันแก่เท่าใดมันกำลังกินพอดีกินส่ำนี้ ถ้ามันแก่มันก็ใหญ่แล้วก็มีในอยู่ในมันนอนเป็นแบบนั้นเนาะ มันก็ แซ่บเวอร์ค่ะ หลังจากเฮาขูดแบบนี้แล้วเดี๋ยวเฮาก็ไปซอยไปหยังเนาะทุกคนจ้ะ ฝีมือก็น้องหล้าติดตามต่อไปว่าจะเป็นยังไง <laughs> บ่มีหยังกินพี่น้องช่วงนี้ก็ได้ซอสแห้งบ่แม่นมันซอสแล้วมันไหม้แห้งนะช่วงนี้บ่มีเงินก็เลยแต่ได้เฮ็ดซุปหมากลิ้นไม้กินนี่แหละจ้า พี่น้องปรองปลายเบิดสุขุสุคนบ้านเฮาเอ่ยล้างถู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 ให้เปลือกให้เปกมันออกเบิดนี่นี่แซ่บไดอะไรที่มากินทำความสะอาดเสร็จแล้วค่ะหมดนี่ทุกคนนี่มักเผ็ดที่เฮาจียังบ่ทันไปตำแล้วก็นี่มักเผ็ดที่เฮาซอยโอเคมาซอยมักลิ้นใหม่พี่น้องคือแบบว่าน้องหลามักตอนหน่อยเนาะพี่น้องน้องหลาก็สิซอยแบบตอนน้อยๆเอาขั้นตอนของการเฮ็ดซุปมักลิ้นใหม่ก็คือเราต้องไปเก็บมักลิ้นใหม่มาก่อน <laughs> หลังจากนั้นแล้วเราก็เอาไปเฝ้าหรือว่าไปจีนะทุกคนให้มันไหม้ให้มันอันนั้นให้เปลือกมันออกเบิดแล้วก็เราก็เอาไปล้างล้างแล้วเราก็มาซอยแบบนี้แหละนี่เลยซอยตอนน้อยๆเพราะน้องหลามักกินตอนน้อยเนาะทุกคนตอนหลายๆเราก็กินบ่ค่อยแซ่บหั้นนะประมาณนี้แหละแต่น้องหลารู้สึกว่าเฮาจี้สุกโพดได้แบบมันสุกมันสิออกแบบเละๆหั้นนะคันบ่สุกหั้นมันเป็นแบบพอดีกินเนาะป๊าดน้ำปลาแดกเขาสมาหอมแท้น้องละออกน้ำปลาแดกอยู่พี่น้องเลยหอมมาตำดังขนาดเลยตอนนี้มาลินใหม่คั่วแบบมันใหญ่ถามาสามมื้อจึงสิได้กินหมากลิ้นใหม่ก็ได้แม่นเรื่องง่ายๆกว่าสิได้กินกินเบิดจะบ่วะคือสิหลายโพดบ่มันใหม่หมดแล้วก็ได้นี่เลยทุกคนหลังจากเฮาซอยแล้วก็สิประมาณนี้เลยเด้อแล้วก็มีแนวปรุงของเฮามีผักหอมมีแป้งนัวมีหมักเผ็ดมีปลาแดกทุกคนนี่นี่คือปลาแดกปลาแดกของเฮาแล้วก็มีข้าวคั่วนำพี่น้องนี่ข้าวคั่วดำแล้วก็มีหมักเผ็ดอันนี้หมักเผ็ดที่เฮาปิ้งแล้วก็ไปตำนี่จ้ามาวันนี้เฮาก็สิมาปรุงบัดนี้เนาะพี่น้องเพราะมันแล้วเลยเด้เครื่องปรุงเครื่องย่างก็ครบแล้วนี่ทุกคนครบแล้วเฮาก็สิมาปรุงบัดนี้โอเคไปเบิ่งวิธีเฮ็ดของเฮาเลยนี่คือหมากลิ้นไหม้จ้าหมากลิ้นไหม้ที่เฮาซอยแล้วก็หน้าตาสิประมาณนี้เลยซ้ำก็คือใหญ่โพดเนาะน้องหลาสิเปลี่ยนก่อนบัดนี้ <laughs> นี่ทุกคนเฮาสิมาปรุงเฮาก็สิมาใส่แป้งนัวก่อนเด้อแป้งนัวตามใจมักมาทุกคนมักหลายใส่หลายมักน้อยใส่น้อยมักแซ่บก็ใส่หลายๆโลดว่าซั่นเฮาใส่ส่ำนี้ก่อน แล้วก็สิมาใส่ข้าวคั่ว คั่วก็ใส่หลายเกินไปก็บ่แซ่บได้ ข้าวคั่วดำเนาะพี่น้องเนาะ คั่วขาวก็ได้แล้วแต่ทำนี้ก่อน บัดแล้วเฮาก็สิใส่นี่มักเผ็ดที่เฮาตำ เฮาจี้แล้วเฮาก็มาตำเนาะพี่น้อง ใส่บ่สิใส่หลายเดี๋ยวมันเผ็ดแห้ง เพราะอุ้ยมันหอมดี เพราะว่าเฮายังสิมาใส่มักเผ็ดอันนี้อีก ใส่หน่อยนึง พอเป็นพิธีอะนะพี่น้อง <laughs> ให้มันเป็นพิธีว่าซ่านขาดบ่ได้ก็คือน้ำปลาร้าค่ะ หรือว่าน้ำปลาแดกของเฮานั่นค่ะทุกคนค่ะ จวดลงไปเลย บวงหนึ่ง สองบวง สามบวงคนบัดนี้
มันกินอะไรจ๊ะ
ใส่มาเลยละ มาใส่นี่
ฮะ ฮะ
คนบัดนี้พี่น้อง
พอแล้ว
นี่หน้าตาก็สิประมาณนี้เลย ซุปหมากลิ้นไหมของเฮาพี่น้องเป็นจังไดหน้าตาของมัน เบิ่งหน้าตาบ่ค่อยดีแต่ว่ารสชาติดีดีมันแซ่บเวอร์นะคะ
ตาเอละปิงสิเอที่มาตีจิตตี
ว้า
ตีละ
นี่
พร
ตีไม่ดีริ้ว
เฮาชิมก่อนเด้อ นะ
ให้ปะนะ
อืม ชิมก่อน
ทำไมนึงแล้วบาท
มันว่าปาน
เจียปนจะปนหก
ใส่ปลาแดก
ละตีละตี
มันคือบ่นัวปลาแดกเนาะ
ดังเอ้
คนก่อน
มันก่อน นี่นี่นี่อยากป้อนยี่คนน้อยเอ้ นี่นี่อยากป้อนนี่
อะตองอุ้ยอ่านเลย
เร็ว
นะ Very good very good แซ่บแล้ว โอเค เดี๋ยวเราใส่ผักหอมก่อน ว้าย มันนัวบักคักเลยใส่ปลาแดกอีก อือหือ
เนี่ย
ตกท้ายที่ผักหอม
ตี
ว้าว
นี่นี่อยากป้อนจะแม่หอกไหม
ว้าว เป็นคนชอบกินแบบ มันใส่ผักหอมหลายๆนะ
อะไรเนี่ยดัง เอ้ไม่จ้าดอกนี่อยากป้อนนี่วะ
นี่ทุกคนหน้าตาเป็นจังไดโอเคบอผ่านบอ
อ่ะ
ป๊าดใส่ข้าวคั่วแล้วใส่ปลาแดกแล้ว
แย่แม่ ลูกทำเอ
ใส่ผักหอมแล้วมันก็แซ่บเวอร์
ที่จ้องอย่างแม่
หน้าตามันคือโอเคมากเลยทุกคนจ้า ว้าว เดี๋ยวก็จะจัดใส่จานเลยเนาะ ใส่ก่อน
แม่จ้องแย่แม่เลย ฮอกติ้งอะว่ายี่รถตก
ใส่เยอะๆค่ะ
แน่คน
แม่
แน่
จัดใส่จานจัดใส่ถ้วยใส่จานของเรา
จานของเฮา
ลองจะแม่ยกแม่อันนี้ตาหกตีนะโอ้ยจะแม่ยังไม่ช่วยเฮียเฮ้แม่นี่อะไรเอ้ไม่จ้ะ
นี่คือซุปหมากลินใหม่ของเราจ้า เป็นจังไดโอเคบ่จ้าผ่านบ่เดี๋ยวว่าสิขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อบ๊ายบาย.
โอ้ยจะแม่หก